โอ้ ตัวอันเป็นกล้องมันก็เป็นถ่ายรูปเลย
ย่างอยู่บ่หรือยืน
ย่างก่อน
ย่าง มันก็เคลื่อนแล้ววะ
มึงก็อย่าเคลื่อน มึงว่ามือกล้องมึงก็อย่าเคลื่อนดิ แทนที่มันจะว่าข้างหน้ากูมาเอาทางดากกูดิ โอ้ย ปลากระโดดแล้ว โอ้ย ปลากระโดดแล้ว โอ้โห โอ้ โอ้ มันเหลือเกิน ประมาณ 20-30 นี่นะ
มื้ออื่นจะได้เอาออกมา
อะไร ปิง เอ้ย จะว่าจังสั้น โอ้ย มีตีนหน่อยแล่นผ่านเลย
เร็ว
เกี่ยวมา เกี่ยวมา บ่ออก เกี่ยวมา สิถ่ายนี่ เมื่อยแล้วนี่ เมื่อยแล่นนำเลย เกี่ยวมา เกี่ยวมา สิเอาภาพงามๆ ให้นี่ บกกิ้งเกือกได้ตัวนี้
โอ้ย ย่างแย่ๆ มันเมื่อย
เอานำมา
โอ้ย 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 รูปนิ่งนำเด้อ รูปนิ่งนำเด้อ มาใกล้แล้ว ฮึบ ฮึบ โอ้ย เมื่อยเลยแย่ๆ
ตั้งคำมันดอกไง
ยาวมาดึงแน่ เอาเชือกมาดึงแน่เซล เซล เชือกมาดึงแน่เซล โอ้ย น้ำลอยน้ำ
น้องบ่ได้ มันเดือดเลย
เนื้อมันพืชเตียงนะหันแล้ว
กูไปบ่ได้ กูไปบ่ได้เด้ มันเลิกนี่ เอาเชือกมาดึงกูไปเชือก โอ้ กูไปบ่ได้หันเด้ อุ้ย อุ้ย ตาย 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 กูนี่แหละ ตายเลย
ก็มันอันน่ะ ก็มันไหลระบายอันน่ะ แห้งอันน่ะแล้ว แห้งลอยอีกพุ้นแล้วผู้ของมันตกพุ้น
กูไปบ่ได้อีหลี
อย่าแดงอย่า โอ้ย เอ้า
เซล ไปบ่ได้เซล
มันเปียกเชือกข่อยไปแล้วก็ใส่ข่อยไปเนาะ ตั้งเบื่อมันเดิก
เมื่อย ไม่ไหวลงเมื่อลงเลิกนี่
ต้นเด้นี่บ่
พี่น้อง
ปลาถึกนะ
เนี่ยดูพี่น้อง
แยง
เหลือง
พี่น้องดู
นี่ปลากินแหลบใหญ่เลยเนาะ แต่ใส่ ปลาน่ะปลากระมัน
ก้อยก้อยก้อย
ปลาซิวเนาะ
ปลาซิวหน่อย
ปลาซิวน้อยอันนี้
เข้ามาดีกว่าเดี๋ยวถอยไปถอยไป
เอาไป
แนวใด
ว่าตกแห้งเอ้ย
ฝนตกในแห้งหมดแต้มก็เลย
เอามาขู่ฮะ
ขู่มา
เร็ว
ลงเลิกเลยบ่เฮ็ดได้
ทางนี้มันเลิกโพด
นั่นก็คือ
ที่ละยุบ มาเบิ่งพี่มาเบิ่งพี่ ไปต่อ
ตัดลงเดี๋ยวขึ้นตรงเลยกว่า ตัดลงมา โอ้ได้เอาปลารดนะ
เออปลารดปลาลาด
ตัดมาตัดมา
กูกระจับบ่ทะเป็น
คือบ่เป็นไร
ใส่เอาใส่เอาใส่เอา ปลา
ว่ายกระปุกลง
เอามันได้ไหม
เอาหน่อยไหม
มันได้ไหม
เอามึงก็เอาได้ไหมไผ่
เอาได้
เอาปลาเดี๋ยวมึงก็บ่จับบ่
เออ
เอ้ย
เฮ้ยปลาปล่อย
นี่ ต้องเกิดแล้ววะ โอ้ปลาซิวตัวใหญ่
ไอ้ดัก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 
ไม่หลาย ได้ปลาใหญ่พี่น้องปลาใหญ่เบิ่งดูผู้ โอ้
โอ้ยจะพอดีได้ไหนอดี
ตอนเดียวนี่
เออก้อนเดียวผมมันจะปี
อินมันอยู่ไกล
ไหนก็ดุกตัวหนึ่ง
แม่ตกแค่แม่ตกไปแล้ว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 
ตากเลยบ่
เนาะ
เมื่อย.